พี่น้องป้องปายค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนันสตอรี่ค่ะ อันนี้ก็คือหลายโดนแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาหน้าจ้าเถื่อค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งหน้าเดือนมาแล้วเนาะ4-5 เดือนเกือบจะ6 เดือนเข้ามาแล้วก็บ่ได้มาหน้าจ้าเถื่อขอบว่ามีอีพอเฮาเนาะอีพอเฮาอันสร้างปลาลงมาเนาะค่ะก็เว้ากันง่ายๆสร้างปลาลงมา อันนี้มื้อนี้ก็เลยมีถือโอกาสฝูงหนึงค่ะ ประมาณจะเกือบ50ตัวค่ะกะลงมา อันนี้คือร่องรอย อันมาเบิ่งตั้งแต่ร่องรอยเพิ่นดอกพี่น้องเนาะ อันบ่ได้บ่กล้ามาค่ะบ่กล้ามา อันนี้ร่องรอยของเพิ่นเบิ่งเนาะ อันนี้ก็คืออันหนองปลาของแม่กำนันสะของแม่กำนันเนาะอยู่หน้าแม่เนาะ อันเพิ่นก็ได้ลงมานี่ล่ะ ตามฟังตามตะฟังตามนี่เห็นห้อยเพิ่นบ่ เบิ่งตะล่องรอยเอาเนาะ อันนี้เพิ่นกะนี่เพิ่นปีนขึ้นเนาะเพิ่นลงเล่นน้ำกินน้ำอีหยังเพิ่นก็ปีนขึ้นอันนี้คือร่องรอยเนาะอันนี้ร่องรอยช้างป่าเนาะค่ะเนาะกะ เบิ่งกันไป กะ ถามว่า เสียหายบ่ก็เสียหายอยู่ค่ะ เสียหายอยู่เนาะบ่ว่าสิเป็น ของน้ำของท่าบ่ว่าสิเป็น ต้นกล้วยต้น ป่ากล้วยนั่นล่ะ <laughs> บอกซะง่ายๆเพิ่นกะกินเนาะอันนี้คือ อันบ่เห็นนี่แต่เก่าเฮามาหน้าเฮาก็จะเห็น เขาเอิ้นว่ามูลงัวมูลควายขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะบ้านเฮาเนาะขี้งัวขี้ควาย แต่ตอนนี้มาเห็นมูลช้างขี้ช้างเนาะนี่ นำทางก็หลายหลายพี่น้องเพิ่นเข้าไปฮอดในบ้านผู้เด้ปีนี้เพิ่นมาหลายเนาะเพิ่นเข้าไปฮอดในบ้านเนาะเนี่ย อันนี้ก็คือร่องรอยเพิ่นเพิ่นลงแล้วเพิ่นก็นี่ห้อยเพิ่นปีนขึ้นว่าสิเป็นท่อน้ำบ่ว่าสิเป็นหยังมันก็แตกเบิดแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่แม่นผู้น้อยๆเพิ่นผู้ใหญ่อยู่ ค่ะ ว่าสิเป็น ตาม ริม เอิ้นว่าริมฝั่งอะแหมเนาะ เพิ่นลงไปแล้วเพิ่นก็ปีนขึ้น พังเบิดพี่น้องบ่แม่นอีหยังเด้นี่ คุณพ่อช้างเฮาช้างป่าเฮาเนาะเพิ่นปีนขึ้นเพิ่นก็พังแบบนี้ล่ะนี่ที่ร่องรอยการพังแบบนี้ล่ะ พัง แต่เก่าหม่องนี้เนาะ อันหม่องนี้ก็เป็นหม่องที่ว่า เห็นบ่ห้อยเพิ่นลงแล้วก็ห้อยเพิ่น ไปนี่เพิ่นปีนขึ้นมาเนาะ ก็พังไปแบบนี้ล่ะ ตรงนี้ก็เป็นคูสระตรงนี้ ก็จะมีต้นบักพริกบักเขือ นี่ถ้าเพิ่นบ่ลงมาเฮาก็สิได้กินเด้ อันเบิ่งดู อันนี้หอมเปรย์จังซี่แม่เนาะมีสะระแหน่มีหอมเปรย์มี อันบักหุ่งบักกอบักพริกบักเขือเฮาเพิ่นลงมากันเลย นี่ อันที่เหลืออยู่ <laughs> เพิ่นลงมาเฮาก็บ่ได้กินเนาะเฮาบ่ได้กินเฮาบ่ได้มาเฮ็ด เฮาบ่ได้มาบูรณะเฮาบ่ได้มารักษา บ่กล้ามาพี่น้องบ่กล้ามา ย้านหลาย บ่กล้ามาตัว แต่ว่ามื้อนี้ก็ มาแปลงไร่แปลงนากะ เดี๋ยวก็มีร่องรอยให้ได้กินอยู่จักหน่อย โอ้ย มีบักเขือเหลืองเนาะ เดี๋ยว <laughs> มาเป็นมื้อแรกเนาะค่ะเนาะ มาเป็นมื้อแรก มียอดให้ได้ลวกจักหน่อยบ่หั่นนะ <laughs> อันนี้คือต้นผักหวานเนาะค่ะ ก็มีหลายต้นพอสมควร บ่ได้ขึ้นภูเขายากดอกค่ะ ปกติแล้วอยู่เทิงภูเขาพุ้นเพิ่นก็สิหลายอยู่ บ่ให้ไปนาก็สิหลายอยู่ แต่บ่กล้าขึ้นไปดอกเนาะ ย้านหาเทื่อเพิ่นยังบ่ทันได้ไปเบิดเนาะ ค่ะ แล้วก็เฮาก็สิมาเลาะเบิ่งต้นที่มันอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ล่ะ หาเทื่อได้ลวกเนาะ ต้นหนึ่งพี่น้อง ผักหวาน ผักหวาน อยู่นาแม่กำนัน แต่ว่าแก่แล้วล่ะ บ่ได้กินดอก <laughs> บ่มียอดหลงเหลือเลย ผักหวานถ้าเฮามาเก็บอยู่เรื่อย เพิ่นก็จะแก่แบบนี้เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเฮามาเก็บอยู่เรื่อยๆ เพิ่นก็จะป่งอยู่เรื่อยๆ เนาะ อันนี้ก็แก่แล้ว ไปเบิ่งต้นใหม่ต่อไปเนาะค่ะ พุ้นนะ อันนี้คือหลักฐานเนาะ อันนี้คือมูลช้างหรือขี้ช้างเฮานั่นล่ะ นี่แหม คักอีหลี ผักสาบเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ผักสาบเนาะ อันนี้ ผักธรรมชาติเฮาคือปลอดสารพิษล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ อันนี้ผักสาบ นี่เฮาเก็บไปลวกได้ เฮาเก็บไปลวกได้ นี่ ยอดเขา แต่ว่าอันเขาก็แผ่ออกมาแบบนี้เนาะ อันนี้เฮาเก็บไปลวกได้เด้อ โอ้ย หลายอยู่ แต่ว่าอยู่เทิงเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่กำนันสิให้เบิ่ง พุ้น พุ้น เพิ่นขึ้นต้นพุ้น แม่นหมดเด้อค่ะ แม่นหมด อยู่สูงๆ พุ้นหมากก็มีเนาะ พุ้นแหม ยอดเพิ่นเบิ่ง เดี๋ยว <laughs> พุ้น ยอดเพิ่นอยู่สูงๆ พุ้น บ่มีปัญญาดอก <laughs> อยู่สูงๆ พุ้น ยอดผักสาบเนาะค่ะ นี่คือผักธรรมชาติ มีดอกพร้อม มีหมากพร้อม โอ้ย มาอยู่สูงแท้ มาสิได้กินเนาะ <laughs> หาเก็บเอาอยู่ต่ำๆ แล้วกันเนาะ <laughs> นี่ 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 อันนี้เขาป่งนำต่ำๆ จังซี่ นี่ เฮาก็จังค่อยสิได้กินเนาะนี่เนาะ นี่ ยอดผักสาบ ผักสาบพี่น้อง ลวกแซ่บๆ เด้อ ก็สิมีรสขมนิดนึง นี่ แบบนี้จ้ะ แบบนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า อันอีหลอกว่าซั่น ภาษาบ้านแม่กำนันเอิ้นอีหลอก เอิ้นนางหลอกเนาะ อันนี้เพิ่นกำลังขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังขึ้นมา อันนี้ให้เพิ่นขึ้นมาสูงจักหน่อย เพิ่นขึ้นมาสูงจักหน่อย เฮาก็สามารถที่จะหลกเพิ่นหรือดึงเพิ่นเอาไปเฮ็ดแกงส้มได้เนาะค่ะ นี่คือคุณนางหลอก อีหลอกบ้านเฮาเนาะ <laughs> มาเบิ่งผักหวานต้นนี้ เห็นผักหวานอีกต้นนี้แล้ว อันนี้กับ อันนี้คือกันเนาะ อันนี้คืออีหลอกคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ต้นนี้ขึ้นมาสูงแหน่จักหน่อยแล้ว ปกติก็ให้เขาสูงกว่านี้จักหน่อยเนาะ เสียดาย เนื้อเขาก็อยู่ทางในดินเนาะ อันนี้คือผักหวานอีกต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย จักสิเอาถึงหรือบ่ถึง ก็ได้กินอยู่เนาะ ผักหวานอยู่ไฮ่อยู่นา เสียดายเนาะ เสียดายที่เขาแก่เบิด ปกติล่ะก็แม่นยอดไม้ที่โป่งเบิดเด้ค่ะ แต่เขาแก่แล้ว เขาแก่แล้ว <laughs> เขาก็เลยบ่ได้ นี่ เพราะว่ามีช้างป่าลงมา เฮาก็บ่สามารถที่สิมานาแล้วก็มาเก็บเขากินได้เนาะ โอ้ เบิ่งยอดผักหวาน ผักสาบก็ได้หน่อยๆแล้วเนาะ มันสูงแหม นี่ ได้น้อยนึง ได้อย่างละน้อย <laughs> ดอกแคก็ได้น้อยหนึ่ง มีแต่สูงๆเด้ ได้หลายเนี่ยแต่ผักหวานล่ะ นี่ซ้ำนี่ลวก ลวก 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 อันแล้วก็ป่นปลาเนาะ ได้ลวกอยู่น้อยนึง สำหรับผักหวานผักสาบ ความเสียหายจากช้างป่าก็บ่แม่นตั้งแต่ว่าเฮาบ่กล้ามาไฮ่มานาเด้ ค่ะ นำเถียงไฮ่เถียงนาของเฮาจังซี่ เพิ่นก็มาดึงออกเด้นี่ <laughs> เพิ่นก็มาดึงออกเนาะค่ะนี่ เพิ่นก็ดึงออก ว่าสิเป็นอันนี้ก็คือโซลาร์เซลล์เนาะของแม่กำนัน นี่เพิ่นก็มาซุนๆแหน่จักหน่อยอยู่ <laughs> เพิ่นก็เอามาต่ำๆแหน่จักหน่อยอยู่ อันท่อไว้จังซี่เพิ่นก็ฝังในดิน เพิ่นก็ดึงขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็ดึงขึ้นมา เพิ่นเอางวงเพิ่นสีสูดๆขึ้นมาให้ใดบุนี่ <laughs> อันนี้ก็สีออกไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะ สำหรับโซลาร์เซลล์ แล้วก็สำหรับห้องน้ำเนาะค่ะ เบิ่งห้องน้ำแม่กำนันเด้อ อันนี้ห้องน้ำข้างหลังเลยเด้อค่ะนี่ ห้องน้ำข้างหลัง หลังคากะ อันตามธรรมดาล่มเด้อค่ะ อันนี้คือช้างป่าเนาะ เพิ่นทำลายเนาะค่ะ เพิ่นทุบเบิดเด้อพี่น้องนี่ <laughs> เพิ่นก็ทุบเบิดแบบนี้ล่ะ ทุบเบิดค่ะ ทุบเบิดเนี่ย มีห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือร่องรอยของความเสียหายจากช้างป่าเนาะ มาเบิ่งบัดนี้ ป๊าด บักข่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักข่อ เบิ่งบักข่อ สมาดกแท้อีแม่ พอ <laughs> นี่บักข่อก็ดก ดกค่ะ บักข่อ บักข่อเนาะ หุ่นดกหลาย ดกหลาย ป๊าดโธ่ ดกก็สุปีเอาโลด นี่คือบักข่อเนาะค่ะ นี่บักข่อ แล้วก็สิพาไปเบิ่งความเสียหายของกล้วยต่อไป มาเบิ่งร่องรอยของช้างป่าที่มากินกล้วยเนาะ กล้วยอยู่นำโพนไฮ่โพนนาเนาะ อันนี้คือหลักฐานอีกอย่างหนึ่งคือมูลช้างขี้ช้างเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้คือกอกล้วยงามงาม กอใหญ่ใหญ่ มีแต่เครือใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นกิน เพิ่นก็หักต้นเขากินเนาะ หักต้นกินหัก เพิ่นล้มต้นแล้ว เพิ่นก็แกะกินแต่หยวกเด้ เพิ่นบ่ได้กินเบิดต้น เพิ่นก็จะทุบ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  ทุบแล้วเพิ่นก็จะกินหยวกข้างในอ่อนๆ นี่ อันนี้บ่แม่นรอบแรกเด้อค่ะ อันนี้ต้นน้อยเขากำลังโป่งขึ้นมา บ่แม่นรอบแรก เป็นรอบที่สี่ รอบที่ห้า คือโป่งมา ยามใดเพิ่นก็มากิน โป่งมาย่ามใดเพิ่นก็มากิน แต่ว่ารอบนี้ฝนตกลงมาแล้ว เทิงภูก็มีหญ้า มีต้นไม้ขึ้นจักหน่อยแล้ว เพิ่นก็เลยไป เพิ่นก็เลยได้ขึ้นนี่ค่ะ ขึ้นได้ นี่คือกล้วย งามกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย หลายหน่อกว่าเก่าเนาะ อันนี้เพิ่นมากินแล้วเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยให้นำสิได้ดู <laughs> งามคักเนาะค่ะ แต่ว่ากว่าเพิ่นสิต้นใหญ่แล้วกว่าเฮาสิได้กินเครืออีกอะ อีกดนอยู่ค่ะ พุ้นละ แล้วเราเกี่ยวข้าวพุ้นละเนาะ เฮาก็จั่งค่อยสิได้กินเครือพี่น้องเอ้ย เห็นอันแม่เผิ่งแม่แตน <laughs> โอ้ แม่เผิ่งแม่แตนบินออกมา ไปก่อน ไปก่อน พี่น้องบ่ผิดกันดอกเนาะ เพราะว่าสิเป็นกอใดๆ อยู่นำหัวไฮ่ไปนา หรือว่าสิอยู่โพนใด อยู่ไฮ่คันใด เพิ่นก็ไปกินแบบนี้ล่ะ นี่ เพิ่นก็ไปกินแบบนี้ แล้วเพิ่นก็กำลังขึ้นมาแบบนี้คือกัน สำหรับต้นกล้วยน้อยเนาะค่ะ นี่ <laughs> อันนี้คือ นี่แบบนี้เนาะ เพิ่นกินต้นมาแล้ว เพิ่นกินไปเบิดแล้ว ต้นน้อยเขาก็ขึ้นมาใหม่ หลายกว่าเก่าพี่น้อง อันนี้ก็คือตอนนี้พ่อกำนันเรากำลังปรับนา ปรับนาที่เห็นนั่น หรือแม้แต่หม่องนี้ อันนี้บ่แม่นช้างป่าเด้อค่ะ อันนี้น้ำป่าพี่น้อง <laughs> อันนี้น้ำป่าค่ะ มาเอาไฮ่นาเบิดอะไรเนาะ อันคันคูพังซะแล้ว ฝายกะพัง น้ำป่ามาเพิ่นก็เอาใบมีดมานำเด้ เอาลงไปลัดฟ้าเลยท่วมเขา ทับเขา แล้วก็เป็นโศกเป็น เขาเอิ้นว่าหยังนี่ โศก มีแต่โศกใหญ่ๆ พ่อกำนันเราเลยมาอัด ตอนช้างป่ากะทุเลาลงแล้ว เราก็เลยมาอัด มาอัดเพื่อสิได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาในฤดูกาลต่อไปเนาะค่ะ อันนี้กะมานำฮอย มาเบิ่งมาเว้าสู่กันฟังเนาะ <laughs> แม่กำนันมาเว้าสู่กันฟังว่านี่ล่ะ อันสาเหตุที่ว่าบ่ได้มานา แล้วก็บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ลงมาเฮ็ดตั้งแต่โดน ก็คือคาช้างป่าอยู่เนาะ เฮาบ่กล้ามาเด้ บ่กล้ามาเด้ค่ะ บ่แม่นน้อยๆ ยามกลางเว็นเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ พอแต่ค่ำมาเพิ่นก็ลงไปฮอดพู้น ฮอดในบ้านพู้นเด้ 5 โล 10 โลต่อจากนี่ เข้าฮอดหมู่บ้านค่ะ เข้าฮอดหมู่บ้านปีนี้เนาะ สำหรับช้างป่า เฮาก็เฝ้าระวังตั้งแต่อยู่ในบ้าน เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นเข้าไปในบ้าน แค่นั้น แต่ว่ากะเกือบฮอดค่ะ ลางเทื่อกะฮอดหมู่บ้านเนาะ <laughs> แต่ว่าอยู่นำนาจังซี่ อยู่ไฮ่อยู่นาที่ไกลๆจังซี่ เฮาก็ปล่อยเพิ่นเป็นอิสระ เพิ่นมาอยู่ กะเฮาก็บ่ได้มาเท่านั้นเนาะ เฮาก็บ่กล้ามาเนาะ ย้าน <laughs> ย้านค่ะ แต่มื้อนี้บ่มาก็บ่ได้ ฝนสิลงมาแล้ว คันบ่มาเฮ็ดก็สิบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ ก็เลยลอยๆมาเฮ็ด ลอยๆมาเฮ็ด ลอยๆมาเฮ็ด อัดทางไฮ่ทางนา คืออัดตรงที่น้ำป่าเขาเอารถตักมา มาพังคันนาเฮาไป ทับถมเข้าทางใต้ เฮาก็เลยมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กะมาเว้าสู่กันฟังเนาะ แม่กำนันมาเว้าให้ฟังค่ะ ปรับทุกข์เรื่องช้างป่า <laughs> บ่ได้มานา ประมาณว่า 5-6 เดือนมาแล้วแหละเนาะ เพราะโดยประมาณเนาะค่ะ 5-6 เดือนโดยประมาณ ตั้งแต่ พุ่นนะพี่น้องต้นธันวาปี65อันนี้ก็พฤษภาแล้วเนาะถึงฤดูกาลทำไฮ่ลงไฮ่ลงนาแล้ว ก็เลยต้องมาเฮ็ดไฮ่นาใหม่อัดทางนาอัดปองมันขาด อัดคันไฮ่คันนาคือตาพ่อตาแม่ตาปู่ตายาเฮาพาเฮ็ดมาเนาะแต่กี้เพิ่นเอาบักจกเด้เอาจอบอัด แต่ซุมื้อนี้กะ ไข่แหน่ไข่แหน่ <laughs> อัดมือเดียวเพราะนั้นเก่งคักอัดมือเดียวแล้วเบิดมีตั้งแต่ปองใหญ่ๆเราก็แล้วเบิดพาลูก น้องสมมาอัดเนาะค่ะคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามแม่กำนันสตอรี่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า